หลังสอบวิทยานิพนธ์จบปุ๊บ ก็มีงานแต่งหน้าต่อตอนกลางคืนค่ะ สวัสดีค่ะ จากช่องพยาบาลอยากแต่งหน้าหลังจากสอบเสร็จนะคะ
หลัง
เราก็มาทำงานต่อตอนบ่ายค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตอนเย็นเราต้องมีแต่งหน้าต่อก็เลยต้องรีบกลับมานอตั้งแต่
เรา
สิบแปด นค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีแต่งหน้าน้องรับปริญญา เป็นน้องจากมหาลัยกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
เรากับน้องเจอกันในงานคอนเสิร์ตใดสักที่หนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ติดตามกันค่ะ
ค่ะ
น้องทักมาบอกว่าวันจบแล้วอยากให้พี่มาแต่งหน้าให้ค่ะ จริงๆ น้องกับเราอยู่ห่างไกลกันมากเลยนะคะ แต่ว่าเราก็อยากไปแต่งให้น้องค่ะ เราก็เลยขอค่าเดินทางน้องเพิ่มค่ะ
ค่ะ
พอระยะทางจากบ้านเราไปหาน้องมันค่อนข้างไกลค่ะ นั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเลย เรากลัวไม่ทันนะคะ เราก็เลยใส่ชุดพยาบาลไปเลยค่ะ ใจหนึ่งก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังสอบจบเราก็ต้องมีการแก้งานวิจัยต่อค่ะ
แต่เรา
มองว่างานแต่งหน้าไม่ได้มีบ่อยๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเงินก็สำคัญ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกที่จะรับแต่งหน้าต่อค่ะ หลังจากที่เรานอนเต็มอิ่มนะคะ แต่ก็ต้องจิบกาแฟค่ะ เพราะเวลาเราแต่งหน้าเราต้อง energy boost boost มากๆค่ะเพื่อนๆกาแฟเราก็ซื้อเซเว่นนะคะ
กา
ตอนที่มันลดวันศุกร์ค่ะ มันจะเป็นซื้อสองแถมหนึ่ง เราว่ามันคุ้มมากๆค่ะ เราก็เลยซื้อมาตุนไว้ และนี่นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราใส่ชุดพยาบาลไปแต่งหน้าค่ะ เรากลัวกลับมาไม่ทันจริงๆนะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องวางแผนไว้ว่าตอนเช้าเรามีออกหน่วยต่อค่ะ
เพราะ
เวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก เราจึงไม่อยากไปสายค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปแต่งหน้าแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูการไปแต่งหน้าของเราใช้บริการรถรับจ้างเหมือนเดิมนะคะ
เรา
เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกค่ะ เพราะยิ่งเป็นผู้หญิงค่ะ การที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวในเวลากลางคืนมันค่อนข้างอันตรายมากค่ะ
โชคดี
ที่เราได้คนขับรถเป็นผู้หญิง มันรู้สึกสบายใจทุกครั้งค่ะ ที่ได้คนขับรถเป็นผู้หญิง วันนี้เราไปค่อนข้างไกลนะคะ ซึ่งระหว่างทางเราก็ถามคนขับรถบอกว่ากลัวเหมือนกันค่ะ
ที่เขาก็
เพราะว่าลูกค้าบางคนก็น่ากลัวมันก็จะมีประวัติเราให้ดูค่ะในการเดินทางคนขับรถก็สบายใจเหมือนกันค่ะ
แต่ พี่
เรามาถึงก็เริ่มแต่งหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสดของน้องนะคะ ขออนุญาตน้องแล้วนะคะ เพื่อนๆ น้องบอกว่าไม่เคยแต่งโทนชมพูเลย เราก็เลยจัดชมพูหวานๆให้น้องค่ะ พอเสร็จนะคะ เราก็ทำผมให้น้องแล้วก็ให้น้องใส่ชุดนักศึกษา แต่งออกมาเสร็จแล้วน้องชอบมาก เราก็ดีใจมากๆค่ะ ยินดีกับน้องมากๆนะคะ เรียนจบแล้ว Congratulations ค่ะ
ขอน
ไปกันค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาเดินทางกลับไปทำงานพยาบาลต่อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน เป็นเวลาเช้าที่เราง่วงมากๆ เราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงชุมชนที่เราต้องทำงานแล้วค่ะวันนี้มีออกหน่วยตรวจสุขภาพนะคะ
ค่ะ
เราอยู่ในตำแหน่งเจาะเลือดเสร็จจากช่วงเที่ยงนะคะ
พอ
ตอนบ่ายเราก็ไปสอบสวนโรคต่อค่ะ นี่ก็หมดไปค่ะ หนึ่งวันกับพยาบาลที่อยากแต่งหน้าไปด้วย แล้วก็ทำงานพยาบาลร่วมกับเรียนปริญญาโทไปด้วยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆค่ะ
ค่ะ
แต่นอนพักก็หาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปเรานะคะ
สำหรับ
ใครที่อยากจ้างเราแต่งหน้าเราก็ยินดีไปแต่งหน้าให้ถึงที่เลยนะคะ ส่วนงานพยาบาลเราก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะท้ายนี้เราใกล้จะจบปริญญาโทแล้วอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ
และสุด แล้ว
สู้ๆนะคะ